สวัสดีครับวันนี้ก็มารายงานตัวครับ วันที่เจ็ดนะครับอ่าไม่มีผลเกี่ยวกับแมนยูลิเวอร์พูลแล้วนะ จบนะ จบจบนะ ขอให้จบนะ <laughs> ผมเห็นเต็มเฟซเลยนะครับ ให้ให้กำลังใจแมนยูหน่อยนะครับ คือหนักหนักมากนะครับ <laughs> วันนี้เออก็ยังก็ยังมีข่าวแดงเดือดอยู่นะครับ ในช่วงวันนี้นะครับ แต่ไงคลิปนี้ลงวันที่แปดนะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นรายงานของผมวันที่เจ็ดแล้วกัน ขออภัยด้วยจริงๆวันนี้ยุ่งมากๆเลยนะครับ ไม่มีเวลาทำอะไรเลยนะครับ เป็นชิ้นเป็นอันคือเพิ่งมาอัดคลิปเนี่ยตอนสามทุ่มนะครับ วันนี้ก็ เออทำงานครับก็คือเขียนแบบวันนี้เขียนแบบแก้แบบค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ ด้วยความที่เออแบบมันค่อนข้างจะ คือผมเองอ่ะเออทำอะไรไม่ดีด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยจัดการอยากจัดการให้มันดีอะไรเงี้ยครับ แล้วก็บวกกับมีงานประกอบด้วยวันนี้เหนื่อยมากนะครับทำนู่นทำนี่แล้วก็บวกกับว่าจริงๆแล้ววันนี้มีโปรแกรมทำนู่นทำนี่อีกนะครับ แต่ว่าก็ ไม่ได้ทำตามตารางครับ ตารางมันก็ชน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 ทบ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 มา มันก็เลยทำให้ เรียบร้อยครับ วันนี้พังครับ พังหลายๆอย่างเลยนะครับ ก็เลยอ่า นะครับ ขอมาอัดคลิปเอ่อรายงานตัวนะครับ ว่าวันนี้ขออภัยด้วยจริงๆ คลิปอาจจะสั้นมากๆ แล้วก็จะมีแค่นี้ตัดด้วนๆลงไปเลยนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ อ่าเราจะได้ดูคลิปเด็ดกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปแยกสำหรับวันพรุ่งนี้ด้วยเลยนะครับหนึ่งคลิป เดี๋ยวผมไปตัดมาให้ดีเลยนะครับหนึ่งคลิป เป็นทริปที่ว่าเราจะได้ไปดูกันครับว่า เรามาอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเอ่อจริงๆผมมีความชอบความหลงใหลในเรื่องฟุตบอลมากๆเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อส่วนตัวแล้วอะครับเอ่อเคยไปดูฟุตบอลของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเอ่อเมืองชิมิสึที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ มีนักเตะดังด้วยนะคนหนึ่งกอนดะครับ ที่เคยที่ไปเป็นประตูเอ่อฟุตบอลโลกในทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ แต่ด้วยความที่ตอนนี้ครับฟุตบอลของทางชิมิสึเนี่ยนะครับ คือแบบค่อนข้างจะซบเซานะครับ เล่นคือคือตอนแรกอ่ะเกือบจบอ่ะมันเล่นมันโอเคแล้วแหละ แล้วก็เหมือนจะรอดนะครับ แต่ก็สุดท้ายแล้วนะครับ จับมือคู่ไปกับจูบิโร่นะครับ ตกชั้นไปทั้งคู่นะครับ ปีที่แล้วตกชั้นนะครับ ตกชั้นด้วยแบบคะแนนนิดเดียวเองนะครับ คือนัดสุดท้ายเขาแค่เสมอนะครับ แต่ว่าดันแพ้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ มันช่วยไม่ได้นะครับ แต่ก็อ่ะยังไงเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ จองตั๋วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกับคาวาซากิฟอนทาเล่นะครับ เข้าไปนั่งชมในสนามเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูว่าบรรยากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ถามว่าเออสโมสรชิมิสึเอสเพามีความสำคัญกับคนไทยยังไง นี่ครับ ชิมิสึเอสเพานะครับ มีความสำคัญกับคนไทยตรงที่ว่าเป็นสโมสรที่ พี่มุ้ยนะครับธีรศิลป์แดงดาเคยไปค้าแข้งอยู่นะครับ อืม ผมไม่ได้มีโอกาสไปเจอพี่มุ้ยนะ เพราะว่าผมมาแล้วเฉียวกับพี่มุ้ยพอดี พี่มุ้ยกลับพอดีนะครับ แต่เดี๋ยวยังไงครับ ตั้งตาตั้งรอไว้เหมือนกับทำจะทำโปรโมท เดี๋ยวยังไงผมจะอัดคลิปนะครับ ด้วยสิ่งสิ่งนี้ครับ เจอกันวันพรุ่งนี้